สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน Official ค่ะ มาแล้วมาแล้วอุ้ยวันนี้เขาใส่ชุดราตรีชุดยาวนี่เอาเขียมเขียมๆนะลูกนะ เอาเขียมเขียมๆนะแม่กุลสตรีศรีสยาม อันนี้เขาใส่ชุดราตรี ไปลูกไปไปชูชูเอามือคือเย็นนะมันมีเขาห่อนเราคือมือเย็น ไปผู้ใดน้องโซเฟียบอกว้ายฝรั่งหน่อย
อย่าว่าหน่อยเราสิใหญ่ขวมเอื้อยเราแล้ว
พี่เลสูงยังในสุดแม้ว่าเป็นตาสั่งเถอะปวดอะมันยางเปียงนุกกันยางไหนได้ใจพ่อแต่ว่ามันจะบ่คือเขาไปเลยมันจะเป็นหมุนลงควงลงควงไปดอก วันนี้มาในชุดราตรียาวสวยมาก ราตรียาวไปเลยก็ราตรียาวไปเลยสิครับเป็นน้ำมือแห่งเป็นสาวขึ้นชั่วมือ
นี่สวยนะนี่
ราตรี
แต่นี่ได้กว่า นี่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 
โอ้เลย
ระยิบระยับกว่าระยิบระยับกว่า
ไปหาแต้มสีมือเดียว กลับมามีเสีย
พี่บอยบอกชนะไปเลยชนะไปเลย
เมื่อวานนี้เพิ่นไปหาพี่แต้มสียวนอีสานนครศรีกลับมาได้เสียฮู้ฮู้มาใส่เลยว่ะโอ้น่ากลัว
ราตรีนะ
มาในชุดราตรีสีแดง
พ่อพี่บ้านเด้
ให้เดี๋ยวเรียกว่านั้นลงมาลูกปล่อยผมแล้วก็ใส่ชุดราตรีมาเป็นสาวแต่ลูก แห้งน้ำมือแห้งเป็น
อีแกสีสะเกต
เออ เป็นสาวขึ้นเป็นสาวขึ้น เออ มันบ่ฟูไว้แม่
ไม่อยากได้
โอ้มันเอามาประกอบกัน <laughs> พี่หน่อยบ่
มันกระดับประกอบแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ข่อยมาก
มีทุกอย่าง
แนวสนไว้เห็นไหม
เอาเลยค่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์ไปเลย
เต็มเต็มเลย
เอาทึ่งลูกมาวันนี้
เต็มเต็มเลยไฟนี่ มันเกิดไฟเองว่าล่ะลูกว่ามันเกิดตั้งแม่เจ๊ มันหลุยมานั่งกี่มาแล้ว
สวยใส่สวยขวาไหม เน้นสวยไม่เน้นโดน เน้นพอผิวผิว
แต่ว่าพวกใหญ่กับแม่นี่ถือเต็ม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 
แม่ น้ำมูนีก็คือ
จะโหลดได้ตอนไหน
เขาเป็นคนมีน้ำใจเขาชอบทำเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง
สอนน้องรับน่ะ สอนให้ลงได้ ค่ะสวยมาก ปากนะ
มาแล้ว
จ้า
เดี๋ยวเอาที่มันมัน
ผู้ใดลงคลิปได้มื้อนี้ ได้เป็นพระเอก
ก็ได้ยอดวิวไปเลย ลงซาอะไร
เอามาฉันอาบก่อนมูจะแลนอยู่บ้านตอนนี้ฉันเปล่าอะไรไปอาบก่อน
นี่เลี้ยแม่
ก็บักลาย
ได้
ผู้ใดลงคลิปได้มื้อนี้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านว่าต่อไป
ก็เป็นดอกก็เป็นยังไง
เออ
ต้องไปปรึกษาเจ้าอาวาส
มันเขามันจะยาก
สิยากปานนี่นาย
มีมันจะรู้ว่าลูก มันไหวไหมล่ะ
ว่าเจ็ดนิ้วอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไว้ระวังมันคอกนะ
เนี่ย
โลกเก่งโลกเก่งแล้ว เจ๊เจ๊
เอาของของของ
ขาดใจยากใจยากยุ่งก็เลยมีหมู่ลาย
โอ้ ย ขมปากน้ำหอมอุ๋งอิง ไปแล้วจะว่าขมปาก น้ำหอมอุ๋งอิง
แบบว่า
ขอโทษค่ะอีกค่ะ เออ ฟูฟ่องฟูฟ่อง
เอาผู้ไปผู้ไปยุ่งสิเขา ยุ่งสิเขาพี่บอล
เออยุ่งสีเขายุ่งสีเขา
นี่เลย
เอาไปติดผมเลยเออ เขาไปยืนเบปากใส่กันยังอยู่หัน
สวยมาก
ราตรียาวสีแดงไปเลย
ฟังคุณเขาแย่กันไปหอดคุณบักนายเอ้ย เขามาไม่ได้ ไปแทงกันไม่ได้เขามาไงใส่ เออ คือได้เป้าเขาก็อัพได้สองคลิป
สองคลิปสองคลิปก็ได้เป็นเทวดาแล้วแม่
สองคลิปกับไทยตาโซเฟียผู้อื่นกับบ่ได้ไทยมันอัพบ่ได้ไทยหักแพ้กับอัพอยู่ตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบห้าชั่วโมง
แม่
มืออื่นกูหอดขอนแก่นกับมาให้แล้ว
เออที่สุด
เป็นพ้อยได้จะคลิปเลย เก่งแล้วนะ
ขยันเด้ ไปลงไป ชูๆ ฮึบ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  ใส่สุดลาตีกับอะไรใส่เคียมขึ้นด้วยนั่น บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ขึ้นหน้าลอกแล้วบัดนี้ทั้งนี้
แต่งแต่มื้อเช้าพุ่นแม่แม่
ว่า หน้าเดียวแล้วติ นอกจากจะไม่อาบน้ำแล้วไปงานมาก็ยังไม่ล้างหน้าแต่งใหม่อีก เอามายังเข็มกัด
มันตีนมานำกระเป๋าก็เลยเอาไว้นำมัน้แม่เล็กก่อน
โอ
แม่เล็กบ่มีคุณค่าอิหยังเฮ็ดหยังบ่ได้เน็ตซ่าว่าซั่น
โอ้ยบ่มีความหมายหยังดอกบ่ได้ต่างกันนี่กับแม่เล็กตัวนี้ บ่มีประโยชน์
บ่ได้ช่วยชีวิตอิหยังเลย
โหลดหยังบ่ได้จักอย่าง
คลิปนี้ท้ายมื้อนี้ลง
แป๊บนึงอ้าว ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
สวัสดีจ้า
ว่าไปหาตีสนิทกับเจ้าอาวาสก่อนหาไวไฟแล้วกูตีปาก
หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้ะ
ไปหาไวไฟหรือไปหาหยัง
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
ไปหาไวไฟหรือสิไปหาหยังบ่ดีๆ
หาผัก
โอเคจบ
แต่กี้ หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อยหลังเลิกเรียนหล้าก็
เดี๋ยวอีหล่าสิออกไปหดสวนละพี่น้องมื้อนี้มันฮ้อน
ไม่กล้าหลังไปหลังเวทีเขา
ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ
แต่งเดี๋ยวแต่งหนาเต็มๆกันยางไปหาเขา
ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเฮ็ดหยัง
ไอ้สองเทพบุตรสุดที่รักไง
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้ะอยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่
ที่มันเป็นใส่ชุดฮีโร่อ่ะ ที่เขาใส่ชุดอุลตร้าแมนชุดอ่า ไอรอนแมนอะแมนบักแดกกับบักโน่แมน
แต่แล้วมื้อหนึ่ง
เกดารา
หนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้อง
พระเอกใช่แมน
เจ้าก็รู้จักเขา
ครั้งแรก
รู้จักที่ฉันติดตาม
พ่อโจเลยถามหนูว่า
สอนรามลองจากสอนรามก็เขานั่นแหละ
อีหล้าร้องลำเป็นบ่
คอยกับเบิ่งอยู่ซุมนี้เด็กน้อยซุมนี้เก่ง
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า
ลิเกซุปเปอร์ฮีโร่แหมใส่
แต่หนูก็
เออที่
ไอรอน
สู้
ใส่เออ
แมนสไปเดอร์แมนอะแหม
เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
ตัดชุด
ใช่เขานั่นแหละคือไอดอล
พ่อโจ
ของวงอ่ะ
พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
วงเลยที่เอาไปตัดชุดสไปเดอร์แมน
หนูกับแม่เลยไปหาพ่อ
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิป
เก่งมีแต่คนหล่อๆ
โจอยู่
นี้ไว้
แล้วต้อง
หลังฮ้าน
สมีก้อนกันแล้วกันค่ะ
ไปแล้ว
เทสเสียงบน
พบกันใหม่คลิปหน้า
แต่แอบไปถ่ายคอน
เวที
ฝากกด
เทนต์ไง
จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
ไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราอุ้งอิงต่อไปค่ะพี่น้องพรุ่งนี้เจอกัน
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
มินิคอนเสิร์ตต่อนะครับไปแล้วค่ะบ๊าย
ซีทุกคนเด้อจ้า ที่
เอา
บาย
สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
สองคนนั้นคือได้ไปยุพูนมาดิ ไม่ได้ไปยุพูน
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลัง